เนี่ยหัวตัดหนูทำไม
อ๋อ โทรศัพท์ใครดัง โทรศัพท์ผู้ใดดัง อืดอืดดู
ดูสินะ
แดง ไปมายืนใส่หน้ากล้องอยู่ได้โอ้ยว่าจะของงามคัก
แต่ไม่ช่วยนะ
อะไรนะลูก
แต่ไม่ช่วยเอง
ช่วยเอง
โอ้ยเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
ป้าบอก
เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป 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 เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
โอ้ยนักคนจีอย่ามาตีมีมาตีกระโปรงผีแล้วเดี๋ยว อันนี้ไม่ได้อันนี้ให้กะอันนี้ให้กะอันนี้มาเล่นไม่ได้เอาใหม่ อันนี้มาเล่นไม่ได้ เข้ากล้องไม่ได้มานี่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  นี่ยายทำให้นี่ นี่ไม่ต้องเอามานะนั่นน่ะ นี่อ่ะ
เดี๋ยวเราไป
โอ้โหน้ำเต็มเลยตา เนี่ย พี่แต่หนูไปใส่คือสายขาด
ของหนูไหลกลัว ของหนูไหลกลัว ไปดูไปดูดีกว่า ยายไปดูลาย
ปัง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  มาตีนี่นี่มาตีนี่นี่แหละ เร็วเร็ว แล้วเราพี่โอโต้มา พี่โอโต้จะมาตีไอ้นี่แล้วเนี่ย แม่หมดมาแล้วหมดอ่ะ หมดมาแล้วหมด
ขอบคุณ
ตีกลองเลย เปียกเลยมันเปียกเลยลูก มันก็เปียกนะสั่น
ลูกกับคนที่
Happy birthday to you อันนี้กองก็ได้เนี่ย
เจ๊ ตัวทับพี่โดน พี่โดนตัวทับพี่ตัวทับตัวทับพี่ตัวทับตัวทับพี่โดน
โดนอะไรลูก
ตัวทับพี่โดนนี่เลย
อ๋อโดนนี่ไงอ๋อ
ตัวทับ
โดนจับหล่นเขาจับหล่นนี่โดนนี่ไง
ตัวทับหล่นของ
เหรอ
พี่โค พี่โดน
จ๋า
พี่โด พูดได้ไหมเอามือมานี่
อ๋อ โอ๊ย
เจ็บไหมขอพี่ดูนะ
เจ็บค่ะ ขอโทษเลยค่ะ
ยายเอาไว้ตรงนี้
ขอโทษยายเลยค่ะ
เอาไว้ตรงนี้
ขอโทษยายได้ไหมคะ
โอ้ยเอาไว้ตรงนี้ก่อน
เอาขอโทษก่อนค่ะ ไว้ ไม่ขอโทษก็ไม่เอาไว้ค่ะ ไม่มีใครขอโทษยายเลย
ขอโทษค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บอกของไปปอปะแป
โอ้โหรถหนูหายไปไหนหมดเนี่ย
มันถูกใจ แล้วที่เกิด
One two three อ่านสิลูกอ่านการ์ตูนสิคะอย่าอ่านให้ฟัง นั่นลุงพานโรงคนเก่งเข้ามาเลือกเองซื้อพ่อลายปลากางเกงยีนก็ใส่ได้ลุงเลือกเพิ่มไป
แม่อยากได้ของหนู
จ่ายมา100 กว่า ของหนู
เนี่ยหนูทำได้
ของหนูอยู่ไหนอ่ะ ทำไมต้องเป็นของหนู เป็นแบบบ้าน
เฮ้ย ไปกินของหนู ไปกิน เฮ้ย เฮ้ยไปกินไปกิน
ชอบมาชอบมา
ไม่ตัวแบบอ้าปากดูสิ อ้าปาก
รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบไหมชอบไหม
เพลไปเลยเพลไปเลย ไม่ได้ มาเลย
เอาใครมาทำขนมหกเนี่ยใครมาทำขนมหล่นเนี่ย ฮะ ใคร โอ้
ได้
จักของเนี่ย ของกินของใส่เนี่ย
มากินนะ
พูดเราไปเล่นมาหรอตายป๊อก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  สองอันสามอัน
ขอของหน่อย
มา